สวัสดีพี่น้อง เลิกงานมาพุ้นน่ะ ทุ่มกว่าก็ยังบ่ทันได้นอน บ่ทันได้อาบน้ำ เลิกงานมา เก็บเห็ดมาก็มาเฮ็ดเห็ด เฮ็ดเห็ดแล้วก็เคลียร์ถ้วยจาน อุ้ย แม่เอ้ย อย่าฟ้าวเป็นอะไร อยู่จั่งซี้ล่ะ บ่ได้เตรียมการพี่น้องเอ้ย สิเอาหยังบัดนี้ <coughs> มื้อนี้ หัวหน้าน้อยว่าลูกผมร่วง น้อย ฮ้องตายบ๊ายบายอยู่ อีหยัง อันลูกฉันผมร่วงเฮ็ดจั่งใดว่าซั่น จับจั่งซี้ก็ร่วง จับจั่งซี้ก็ร่วง คนใดก็เลยว่า คนน้อยๆ ที่เธอให้ขนมนั่น เอ้า เขาเคยเป็นอยู่บ่ เคยเป็นอยู่ ปีที่แล้วก็เป็น บัดนี้ มันก็หายแล้วก็เป็นมาอีก บัดนี้เอายาเก่าใส่มันบ่เซาว่าซั่น เธอ มี เมืองไทยมียาหลาย เธอลองหายาให้ฉันแหน่ว่าซั่น โอ๊ย มีน้ำมันเด้อ น้ำมันใยไหม ดอกมะลิ แล้วก็เจลอยู่ในตู้ฉัน แล้วฉันสิเอาให้ ก็เลยเอาใส่กระป๋องนี่ เจลนะ เจลว่านหางจระเข้ เด็กน้อยมันน้อยนี่เนาะ เด็กน้อยหนึ่งพี่น้อง เด็กน้อยอนุบาลน้อยนี่ ก็เลยให้เอาเจลไป เธอก็ทาให้เขาตอนอาบน้ำเสร็จก็ทาให้เขาเด้อ นวดๆ น้ำมันก็ทาให้เขาเช้าแลงเด้อ แล้วเธอก็ไปอันร้านขายยาเด้อ มันสิมียาสระผมแบบที่ว่าแพ้นะ กับของเด็กน้อยโดยตรง เธอก็ไปซื้อตรงนั้น แล้วก็ลองใช้สองอย่างนี้ดูเบิ่งก่อน ถ้ามันบ่ดี เดี๋ยวฉันสิถามอันพวกเขาขายของออนไลน์ทางเมืองไทยให้ ว่าสิใช้ตัวใด แต่ถ้าหากว่ามันดี ถ้าเธออยากได้อีก บอกฉัน เดี๋ยวฉันสิสั่งให้ ก็เลยให้ไป ให้ยกขวดไปเลย แต่ว่าอันเจลน่ะแม่น้อยบ่ได้เอาให้หมดกระปุก เพราะแม่น้อยแบ่งใส่กระปุกซอสให้ เพราะว่าแม่น้อยน่ะ บาดแผลมึงมีซุมื้อ <laughs> อีกแล้ว บาดนี้ อันมื้อวานอีเชโลว่า น้อยน้อยน้อย มือฉันน่ะ เล็บฉันเป็นอีกแล้วว่าซั่น เออ เดี๋ยวกูจัดการให้ มื้อเช้าก็เลยหอบอุปกรณ์ไปเฮ็ดให้เขาแล้วก็หอบกลับมา ล้างฆ่าเชื้อ ต้มน้ำร้อนลวกตั้งแต่อยู่หม่องเฮ็ดงานแล้วค่ะ แล้วก็สิเอากลับมาไว้บ้าน ตอนบ่ายมาอีก ตัดให้เชโลแล้ว ยามมื้อเช้าแก้ไขให้หัวหน้าน้อย ยามบ่ายแก้ไขให้อันเพื่อนพิซซ่า บ่ายมาอีกว่า น้อย ว่าซั่น อีหยังอีกแล้วนี่ อบต. บัดนี้ โอ้ย ฉันไปเตะอีหยังบ่ฮู้ตีนฉันนั้นมันเจ็บ บัดนี้มันเจ็บ เปิดเบิ่งก่อนนะว่าซั่น ถอดถุงเท้า ถอดรองเท้าออก พี่น้องเอ้ย คันแม่นบ้านเฮาก็ว่าเล็บส้นแล้ว มันให้เอาหยังเฮ็ดหยังก็ตอนนี้ก็บ่ได้ มันบวม มันเขียวปึงลึงอยู่ <laughs> สิเฮ็ดจั่งใดว่าซั่น โอ้ กูละเป็นทุกอย่างให้ซุมสูอีหลีนะว่าซั่น ฉันโทรไปหาหมอ แล้วหมอเขาว่าให้ฉันน่ะหาครีมหาอิหยังทา จนกว่านิ้วโป้งมันยุบก่อนจั่งสิได้ตัดเล็บออกได้ ตอนนี้ห้ามตัดว่าซั่นว่า เออ ฉันมีเบตาดีนอยู่ ฉันบ่ฮู้ดอกเบตาดีนมันเป็นอิหยัง มันเป็นยาฆ่าเชื้อ มันเดินต้านแบคทีเรีย เดี๋ยวฉันสิแบ่งมาให้ <laughs> ข้อยสิไปเอาของพ่อใหญ่ให้ แล้วข้อยก็สิเฮ็ดแผลให้พ่อใหญ่ บาดนี้ เดี๋ยวฉันสิยาแก้อักเสบมาให้ เธออย่าลืมนะ มื้ออื่นเธอตื่นจักโมง ว่าซั่น มันเป็นหยังแนวนี้ มื้ออื่นตื่นจักโมงสิเป็นหยัง ฉันสิโทรไปปลุกเธอ ฉันสิบอกเธอว่า มันเจ็บแฮง มันทรมานแฮงนะ ตอนนี้ลาวทรมานแฮง ก็เลยว่า เธอมาปลุกฉันเฮ็ดหยัง 7 โมงโอเคบ่ บ่ต้อง <laughs> ปกติแม่น้อยก็น่าตื่น 7 โมงอยู่แล้วแหละ บ่ต้องดอก 8 โมงโอเคบ่ เออ โอเค ว่าซั่น บ่ต้องโทรดิ ฉันเอากระป๋องไปแล้ว บางแลงนี่เลิกออกมาแล้ว ก่อนสิไปเก็บเห็ด เธออย่าลืมนะ เออ สิไปฮอดบ้าน สิไปฮอดบ้าน สิใส่กระเป๋าโดเรมอนฉันนี่ไว้ ฉันสิได้บ่ลืม ว่าซั่นดอก เออ ไป ไป ซั่นเฮาไปเฮ็ดให้เขาให้มันแล้ว <laughs> อุ้ย เป็นทุกอย่างของทุกคน ผู้ใดมีปัญหา หาแม่ไหย่น้อยหมดเอาโลด <laughs> ทุกอย่าง อันดับแรกก็ยาแก้อักเสบเนี่ย เหลืออยู่เม็ดหนึ่ง ใส่กระเป๋าไว้โลด เพราะว่าพ่อใหญ่เพิ่นกินยาหมอแล้วเนาะ <coughs> อันนี้ก็คือเยลลี่นอนค่ะ ที่แม่น้อยสั่งให้ ไปเฮาก็นี่ไปเบิ่งเพิ่น ไปเฮ็ดแผลให้เพิ่น เดี๋ยวแบ่งยาก่อน เบตาดีนมาแล้วค่ะ แม่น้อยบ่ได้ให้เบิ่งแผลพ่อใหญ่นะคะ เพราะว่ามันถามว่าดีขึ้นไหม มันก็ดีขึ้น แต่เนื่องจากว่าเส้นเลือดมันหล่อเลี้ยงบ่ดีเนาะ มันก็พยายามสิแตกหม่องอื่นอีก เพราะว่ารอคิวไปผ่าตัดอีกรอบหนึ่งค่ะ เตรียมให้นางให้มันเสร็จ เดี๋ยวสิมายากสันอีก นี่ เอาไปใส่ไม้จิ้มฟัน แล้วก็ยัด อย่าแตกเด้อ อย่ารั่วอย่าเหี่ยเด้อ โอ้ย นั่นว่าพาได้ขาดคำ มันแฮงมีน้อย ตั้งไว้ แขวนไว้ก่อน เรียบร้อย ยามาแล้ว ยังบ่ทันได้รีวิวพี่น้องเบิ่งเลย ก่อนไปทำงาน เปลี่ยนเซตนี่ เพราะว่าตัวนี้มีตัวเกาะ สิได้เอาไปยัด เอาสำลียัดใส่แผล ใส่เบตาดีนให้ สิเอาชุดเซตนี้สิไปทิ้งไว้อยู่หม่องเฮ็ดงานเลยนะคะ สำหรับเชโล เพราะว่าเชโลกับนายนี่มีปัญหา นายนี่มีปัญหาบ่หลายดอก ไปย่างตำโต๊ะ แต่ว่าเชโลน่ะ มือนางน่ะ มันแม่น้อยตัดให้สามสี่เทื่อละค่ะ เพราะมันเป็นอยู่ในเล็บมือ นางใส่มือหลาย ใส่นิ้วหลาย เฮ็ดพิซซ่ามันใส่เลย มันกดเนาะ แม่น้อยย้านมันเหี่ย เดี๋ยวแม่น้อยสิพยายาม ค่อยๆ ตัวนี้ เอายาแก้อักเสบอยู่ข้างใน อันนี้กรรไกร คนละเซต เซตนี้ของแม่น้อย ใช้ของพ่อใหญ่ อันนี้ อ้าย ดีแต่ซูนก่อน เอาไปหน่อยๆ ก่อน เพราะว่าบ่รู้ว่ามันสิเป็นจั่งใด เพราะว่ามีอยู่ขวดเดียว สั่งเขามามื้อนั้น เอามาใส่แผลให้พ่อใหญ่ ค่อยๆ หยองไป เพราะว่าตัวนี้มันเป็นกุญแจเปิดบ้าน เปิดบ้าน ปิดบ้าน เปิดห้องเก็บรถตัวนี้ นั่นพี่น้อง พร้อมแล้ว ตอนนี้หน้าแม่น้อยก็กำลังรักษาค่ะ กำลังใส่ยา กำลังรักษาอยู่ เป็นตัวกินแล้วก็เป็นตัวทาก็ใส่แค่สาม ใส่เซตนี่แหละที่แม่น้อย ที ที ทรี ที ที ทรี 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 นี่ ใส่เซตนี้อยู่ เพราะว่าบีบีมันทิ้งให้ไว้ แล้วมันใส่แล้วมันใส่ดี แม่น้อยก็ใส่ประจำ ใส่ตลอดเลยบัดนี้ กินเป็นคอลลาเจน คอลลาเจนรักษารอยด่างดำนำนะคะ ซึ่งแม่น้อยคิดว่ามัน ในความรู้สึกของเฮาใส่ เฮาก็ว่ามันดีขึ้น ดีขึ้นหม่องใด เพราะว่าตรงนี้ที่เห็นมันเป็น อันนี้ก็คือมันเป็นฮอยแผล มันเป็นฮอยแผลที่ว่าแม่น้อยแพ้ เขาเอิ้นหยัง ขี้เถ้าไฟ เตาถ่านนั่นน่ะ บัดนี้มันเป็นคล้ายๆ แผลสด กินไปแล้วมันขึ้นหม่องใด มันเป็นฮอยด่างดำ มันสิเป็นสีแดงๆ ค่ะ นี่คือตัวกิน แต่ว่าพูดถึงว่าตัวสามอัน ตัวทานั่นก็คือ รูขุมขนแม่น้อยมันดีขึ้นหลาย แล้วก็หน้ารู้สึกว่ามันเบา เวลาเฮาล้างหน้าแล้วมันเบา เพราะมันมีสบู่ล้างหน้าให้พร้อมเนาะ มีสบู่ล้างหน้า มีทีโทน มีทูโทน แล้วก็มีโทนเนอร์ แล้วก็มีน้ำตบ แล้วก็เซรั่ม แล้วก็สบู่ล้างหน้า เซตหนึ่งบ่กี่ร้อยบาทเมืองไทย แต่ว่าเฮาไปซื้อบ่ได้ เฮาก็สั่งเขาเนาะ นี่ค่ะ คือตัวแม่น้อยลองทดลองกิน หน้าแม่น้อยน่ะ มันสิบ่ได้เป็นฝ้า มันเป็นกระ เฒ่ามาละตกกระ เพราะเฮาบ่เคยทาครีมกันดงกันแดดอิหยังสักอย่าง บ่เคยบำรุงสังขารหนังหน้า พอมาลดน้ำหนัก ก็เลยลอง นี่ค่ะ แม่น้อยกินตัวนี้ค่ะ กินตัวนี้ มันมี 60 เม็ด มี 60 เม็ด เขาบอกว่าถ้าอยากให้มันได้ผลไวก็ให้กินมื้อละ 2 เม็ด บ่ แม่น้อยบ่ได้ฟ้าวปานนั้น แม่น้อยก็เลยกินมื้อละเม็ดยามมื้อเช้า กินก่อนไปเฮ็ดงาน ยายามมื้อเช้าน่ะมันสิมีหยังแหน่ นี่ เทใส่ที่นอนนี่มันบ่เห็น ยามมื้อเช้ามีเบาหวานค่ะ <coughs> มีเบาหวาน มีไขมัน โอ้ มีเบาหวาน มีไขมัน แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นคอลลาเจนเข่า ส่วนตัวนี้จุดด่างดำอยู่นี่มันใส่บ่ได้ มันแน่น ตัวนี้ก็สิเป็นยานอนหลับเม็ดม่วง ยาที่ว่าสำหรับพวกที่เป็นพวกซึมเศร้า พวกระบบสมองสั่งงาน พวกอารมณ์บ่ค่อยดีนะคะ มันจะมีอยู่ในนี้เนาะ อันนี้เป็นยาเม็ดสีม่วง นี่ กินแล้วก็สิไปเฮ็ดงาน เตรียมอุปกรณ์ไปเพิ่นแล้ว รักษาเขารักษาเราด้วย เอาละ เรียบร้อย ยามแลงก็สิเป็นซึมเศร้า น้ำมันตับปลา แล้วก็นี่แหละ ยานอน ยาที่แม่น้อยซื้อมา เดี๋ยวพี่น้องก็สิงง เดี๋ยวให้เบิ่งก่อนซะ ผมก็ได้สิเข้างานสายอีกแล้วมื้อนี้ นี่ค่ะ ที่เป็นเอ ชุติมาเป็นผู้โฆษณาเลยค่ะ กระปุกหนึ่งมี 30 วัน กระปุกหนึ่งก็ได้กินได้ 30 มื้อ รู้สึกว่าหลับดีขึ้น หลับสนิทขึ้น แต่ก่อนแม่น้อยจะกินเป็น <coughs> เยลลี่นำพ่อใหญ่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่ได้กิน ให้พ่อใหญ่กินผู้เดียวนะคะ สำหรับเยลลี่นะคะ รู้สึกว่าพ่อใหญ่เพิ่นถืกกับตัวนั้น แต่ว่าตัวนี้มันมีตัวพิเศษคือ ให้พวกซึมเศร้าอารมณ์ดีขึ้นอีก แม่น้อยก็เลยกินเพิ่ม เพราะว่าปกติก็กินยาซึมเศร้าของหมอซุมื้อแล้วนะคะ ก็ถือว่าเอากินเพิ่ม เพิ่มเติมไว้ ให้อารมณ์มันดีตลอด มันจะได้เฮ็ดงานสู้ชีวิตให้มันครบสัญญาการเฮ็ดงานนะคะ โอ้ย เว้าหลายใหญ่ห่างไปแล้วจ้า รักนะ จุ๊บๆ